เครื่องเครื่องบินกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ผมอยู่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช มีภารกิจในเขตสนามบินนครศรีธรรมราชครับ จากอำเภอทุ่งสงมุ่งหน้าสู่สนามบินนครศรีธรรมราชก็ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ เจ็ดสิบ กิโลเมตรก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆเองครับ เดี๋ยวผมจะนำทุกท่านไปดูสนามบิน นครศรีธรรมราช ที่ท่านเห็นกันอยู่นี้ก็คือเส้นทาง จากอำเภอทุ่งสง เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานแล้วครับ เพื่อจะมุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดนครศรีธรรมราช เส้นทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ครับ จากอำเภอทุ่งสงมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช จุดหมายปลายทาง ก็คือสนามบินนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ ชมภาพธรรมชาติบรรยากาศรอบๆทางหรือข้างหน้าไปก่อนนะครับ จะมีภาพภูเขาสลับซับซ้อนให้เราได้เห็นได้ชมกัน สลับกับธรรมชาติต้นไม้เขียวขจี ภูมิประเทศของ ภาคใต้นั้น ก็จะมีเทือกเขามากมายอะครับ เทือกเขานี้สลับซับซ้อนจริงๆ ธรรมชาติเต็มๆครับ ไปเรื่อยๆครับระยะทาง เจ็ดสิบ กว่ากิโล ใช้ความเร็ว ไม่เร็วมาก ก็น่าจะถึงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เส้นทางนี้ก็จะมีรถพ่วงรถสิบล้อเยอะ แดดแรงครับวันนี้แดดแรงจริงๆ เดี๋ยวพอตกเย็นๆหรือค่ำมืดนะครับจะมีฝนตกมาแน่นอน <laughs> ภาคใต้กันเป็นเช่นนี้แหละครับแดดสลับฝนหน้าหนาวอย่าไปหวังครับไม่มี <laughs> ใครที่จะมาภาคใต้แล้วพบหน้าหนาวนั้นยากมากๆต้องไปภาคเหนือครับจะมีหน้าหนาวให้เรา ได้สัมผัสกับอากาศเย็นเยือก ทางขวามือหนึ่งในกลางของเราของท่านก็จะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนครับมีเสาอากาศ เสาสื่อสารอยู่บนยอดเขาเลย มุ่งหน้ากันต่อไปครับ ผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศ ช็อตเด็ดๆมาฝากพวกท่าน เดี๋ยวเบื้องหน้าเราต่อไปจะเป็นทางคดเคี้ยวครับ ต้องใช้ความเร็วด้วยความระมัดระวัง ต้องดูป้ายทางนะครับเดี๋ยวหลง <laughs> อ้าวทำไมเขียนทุ่งส่งเหรอวะ พัทลุง นี่แหละครับเข้าสู่โซนอันตราย นั่นก็คือทางโค้ง วกวน ก็รับชมโค้งต่างๆกันก่อนนะครับ ว่าเป็นเช่นไร <laughs> โค้งแถวนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าไปแถวภาคเหนือจะโค้งหนักกว่านี้เยอะ แล้วก็ติดต่อกันเป็นสิบกิโลเมตรเลยครับทางภาคเหนือ ภาคใต้เราก็มีโค้งไม่มากเท่าไหร่ อาคารผู้โดยสารขาเข้าและขาออกครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองกัน ไปจอดทำเท่อยู่ <laughs> หน้าอาคาร ยังไม่ถึงเวลาเครื่องลง อาคารผู้โดยสาร ขาออกณสนามบิน นานาชาตินครศรีธรรมราช เดี๋ยวจอดเท่ๆสักพักก่อนครับ <laughs> บอกผู้โดยสารภายในประเทศ เห็นครับ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ เครื่องเครื่องบินกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้าอาดูกันได้ครับ นี่เราอยู่บนทางบนอาคารผู้โดยสารนะครับ ทางที่จะลงลานจอดรถเราจะเห็นเครื่องบินกำลังแท็กซี่ เพื่อจะดึงเครื่องขึ้นสู่อากาศนั่นเองครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายคลิปตัวเองไว้เป็นที่ระทึกหน่อย <laughs> ที่ระลึก โอ้เป็นไงครับ อย่ามุมทางด้านนี้เลยถ่ายจากในรถนะครับ ท่าอากาศยาน